ก็ขอความเป็นสิริ สิ่งที่ทำให้เธอทั้งหลายเกิดความเป็นมงคล อันเป็นบุญกุศลที่เธอได้สะสมกันมาอันช้านาน อันมีการถวายทานไว้ในบวรแห่งพระพุทธศาสนา มีพระรูปพระโฉมขององค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน เหล่าบริวารทั้งหลายเพื่อประโยชน์ต่อหมู่สงฆ์อันเป็นสังฆะ ยังให้สรรพสัตว์ก็ดีบุคคลผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระชินสีห์ก็ดี พากันอยู่ได้อย่างร่มเย็นและเป็นสุขมีความคล่องตัวในทุกๆประการฉันใด ยังปัจจัยที่เธอนอบน้อมเข้ามาถวายในบวรแห่งพระพุทธศาสนา เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะ ยังมีการสร้างวิหาระคือ ที่อยู่อาศัยก็ดี อาหารการบริโภคแก่หมู่สงฆ์ก็ตามทีอย่างนี้เป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์แก่ใจของสรรพสัตว์และเธอทุกคน ผลของอานิสงส์เหล่านี้จงบังเกิดกับเธอมากมายสุดจะนับสุดจะประมาณ ยังให้เธอจงพยายามระลึกนึกว่าทานของเธอนั้นนี้ ประกอบไปด้วยความดีอย่างสมบูรณ์และบริบูรณ์ไม่ได้ขาดตกบกพร่องสิ่งใดคือหนึ่ง เราเป็นผู้ตั้งใจให้ทานโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน เราเป็นผู้ตั้งใจให้ทานโดยไม่คิดจะทำลายชีวิตและสัตว์ทั้งหลาย เราเป็นผู้ให้ทานเพราะเราไม่ปรารถนาเอาทรัพย์ของใครโดยที่เจ้าของเขาไม่ได้ยินดีเอามาให้ทาน เราไม่ได้ทำทานเพราะว่าด้วยวาจาปิ้นป้อนโกหกมดเท็จทำลายทรัพย์ความสุขของคนอื่นและเดือดร้อนมาสู่ทานแห่งเรา เราไม่ได้ทำเพราะความละโมบโลภมากอยากได้อะไรจากใคร แต่เราทำทานเพื่อต้องการละพึ่งความชั่วของเรา ไม่หวังให้ความชั่วติดเนื้อติดตัวเราให้ดึงตัวเราให้กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ก็ทานแห่งเราเป็นทานที่ทำขึ้นมาได้ความบริสุทธิ์ใจอย่างนี้ ผู้รับทานก็ดีมีองค์เสด็จพระชินสีห์ บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จรับทานแห่งเธอเพราะเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา เราพระอริยสาวกขององค์เสด็จพระศาสดาพากันยินดีและร่วมโมทนารับทานของเธอโดยทั่วหน้า ก็ทานของเธอประกอบแล้วด้วยผู้รับก็บริสุทธิ์ ผู้ให้ก็บริสุทธิ์วัตถุทานที่เธอนำมาถวายก็เป็นของบริสุทธิ์แห่งใจของเธอทั้งสิ้น ทานอันประกอบและได้สามประการอย่างนี้แลจึงยังสามารถที่ทำให้การตั้งเจตนาปรารถนาอันเป็นแรง สัจจยาธิฐานใดๆย่อมจะปรากฏเป็นผลโดยพลันทันที เหล่านี้ย่อมเป็นของเที่ยง ขอให้เหล่าเธอทั้งหลายผู้มีศรัทธาอันมั่นคงดีแล้วประพฤติปฏิบัติตัวตน ยังเป็นบุคคลที่ถึงพร้อมซึ่งอริยสัจ พาจิตของเธอหลุดพ้นจากแรงของอกุศลกรรมทั้งหลายอันเป็นวิบาก มุ่งมั่นประพฤติปฏิบัติใจของเธอเข้าถึงซึ่งอริยมรรคและอริยผลก็ขอให้ทางของเธอที่ตั้งใจทำ จงเป็นทางที่ปูลาดไปด้วยบุญ สนับสนุนเกื้อกูลกับเธอให้ถึงมรรคถึงผลโดยรอบด้านและทุกทาง ขอให้เราพระอริยะทั้งหลายก็ดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ดีพรหมเทวาทั้งหลายก็ตามทีท่านผู้รู้ผู้เห็นผู้ยินดีในความดีของเธอก็ดีจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ก็ดี ขอให้ท่านเหล่านี้ช่วยพยุงคุ้มครองเธอ ให้การฝักใฝ่ในการปฏิบัติของเธอบังเกิดเป็นผลได้ง่ายในทุกสถานและในทุกที่เสมอ ขอให้การเจริญแห่งสมณธรรมของเธอจงมีความเพียบพร้อมและบริบูรณ์ไม่มีสิ่งใดมาสร้างความ กวนจิตกวนใจให้เธอเกิดความคลายจากความดีแม้ชั่วขณะจิตหนึ่ง คือลาภสักการะของเธอจงปรากฏย้ายขาดสาย ความสุขอันเกิดจากความรักของเพื่อนมนุษย์ร่วมกันก็จงบังเกิดเป็นที่ครองอยู่เช่นนั้นไม่เสื่อมคลาย ขอให้เหล่าคนและมนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลายพากันรักและเมตตาปราณี ยินดีในความปรารถนาดีของเธอทุกเมื่อ ทรัพย์อันใดก็ดีที่เธอมีอยู่แล้วก็อย่าได้สูญเสียและหายไปโดยปราศจาก สิ่งที่ควรจะเกิดด้วยอำนาจแห่งกรรม ถึงจะมีวิบากกรรมอันใดก็จงมีสิ่งเข้ามาทดแทนในสิ่งที่สูญเสียไปโดยพลันทันทีเสมอ ขอให้อำนาจใดๆจึงยิ่งใหญ่ไปกว่าพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะไม่มีฉันใด กรรมอันใดก็ดีจะมาต้านทานแรงความตั้งใจดีของเธอให้สูญเสียไปนั้นไม่ได้ ขอให้ความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลในคราวใดผู้ปรารถนากระทำความดีในคราวใด จงได้ทำความดีในคราวนั้นทุกเมื่อ สมบูรณ์พรั่งพร้อม ในนานาประการที่ยังให้การกระทำความดีของเธอสำเร็จเป็นผลได้โดยง่ายนับแต่บัดนี้จนกว่าเท้าของเธอจะได้ก้าวถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ